สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะจะเราเจอกันอีกแล้วนะคะ พี่แพรเหมือนเดิมค่ะ น้องพี่แพรต้องขอฝากชื่อของน้องเดี๋ยวพี่แพรขอฝากชื่อช่องของพี่ด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องแพรอยู่เชียงใหม่นะเจ้าขอฝากพี่ๆทุกคนกดตุงกดใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะหนึ่งแสน subscribe YouTube ด้วยนะคะ น้องแพรอยู่เชียงใหม่นะเจ้าขอฝากพี่ๆทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ก็จะมากินนี่กันค่ะทุกคน อาหารญี่ปุ่นค่ะก็คือนี่เลยค่ะทุกคน นี่ก็คือนี่เลย ทุกคนพี่ๆทุกคนเคยกินไหมคะของเซเว่นทุกอย่างคืออร่อยทั้งนั้นเลยถูกปากพี่แพรมากเลยค่ะทุกคน อันนี้รสปลาอะไรนะปลาย่างนะปลาแซลมอนแล้วแหละทุกคนเคยทุกคนเคยนะคะแล้วก็เสียข้างบนจุ๊บจะเห็นข้างบนตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ปุ้งแล้วก็แกะขึ้นมาว่าหน้าตาเป็นเอ้ยเป็นประมาณเท่าไหร่นะคะโอ้น่ากินมากทุกคนห่อใหญ่มากค่ะ กัดเลยนะทุกคนคะอืมมันหอมถ้าเราเราเรากบเราขบลงไปอ่ะมันหอมสลายมากๆเลยทุกคนปลาแซลมอนอยู่ข้างในทุกคนอืมเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะ อร่อยพี่ชอบกินของญี่ปุ่นแล้วก็เหมือนซูชิอ่ะทุกคนข้าวปั้นดูดูดูเนื้อปลาสิทุกคนอือหอมมากอืม บ้านพี่แพรฝนตกนะทุกคน อร่อย อร่อยมาก ตอนนี้พี่ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ